สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาชมการเลี้ยงหมูอาชีพเขาเลี้ยงหมูเขาเฮ็ดจังไดแน่นะครับมื้อนี้เฮาสิไปเยี่ยม ฟาร์ม สุขเกษมฟาร์มนะครับของคุณพ่อเจนนะครับมื้อนี้เราสิว่ามาเว้าหยังสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปชมคลิปนำกันไปกันเลยครับ งานบ่ได้หนักหนา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณพ่อเจนนะครับแนะนำชื่อให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักนะครับ
คือผม นายสุขเกษมครับ
ครับ
อยู่บ้านหัวเรา หมู่ที่6ตำบลบก โนนคูนครับศรีสะเกษนี่แหละครับ
อยู่ศรีสะเกษเฮานะครับ
ครับ
ครับชื่อฟาร์มชื่อจั่งใดครับเนี่ย
ที่ทางกรมปศุสัตว์เพิ่นจดลงทะเบียนก็คือสุขเกษมฟาร์มครับ
สุขเกษมฟาร์มนะครับนี่คือฟาร์มเลี้ยงหมูเพิ่นนะครับ
ครับ
ครับมีแนวคิดจั่งใดครับจั่งใดหันมาเลี้ยงหมูนี่ครับ
คือตั้งแต่ก่อนเนาะ ก็ทำ กิจการก็ทำงานรับจ้างทั่วไปเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับ บาเนี่ยอายุก็แก่ขึ้นมา มันก็ร่างกายสังขารมันก็บ่แข็งแรง ก็เลยหันมาออกหัวคิดทาง เลี้ยงหมูครับ
อืม
ก็เลยลองมาทำธุรกิจทางเบิ่ง
ครับ
ว่ามันสิไหวบ่ก็เลยมาทดลองเบิ่ง กำลัง อายุมันก็แก่แล้วได้60แล้วครับ ก็เลยหมุนมาทาง เลี้ยงหมูเพราะว่าเราสิบ่ได้ทำงานหนักปานใด
ครับ
เพียงตั้งแต่สมอาหารให้หมู บ้างเป็นเวลาครับเวลาตามปกติ
อืม
แล้วก็มาลงทุน กู้ยืมทาง ธ.ก.ส.ครับ
ครับ
มาจัดการเรื่องโรงเรือน ครับ
อืม ครับ
กาตัดไม้ยูคา นี่แหละครับมาเฮ็ด สร้างแปลงโรงเรือน
ครับ
ครับ
ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือโรงเรือนเพิ่นนะครับ
ครับ
โครงสร้างด้านบนนะครับเป็น ไม้ยูคานะครับแล้วก็เป็นสังกะสีนะครับ ด้านโรงเรือนใหญ่นะครับจะเป็นสันไทยนะครับในการมุงครับ เสาก็จะเป็นเสาปูนนะครับ จัด ล็อกนะครับโดยใส่อิฐบล็อกนะครับใส่ซีเมนต์นะครับในการเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดมันคงแข็งแรงดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มีตะข่ายรั้วกั้นนะครับเฮ็ดอย่างดีนะครับ
กันพวกหมา
ครับ
พวกนกกาหลายๆครับ
อ๋อนี่คือตะข่ายเฮาใส่ไว้ถ้ากันสัตว์อย่างอื่นเนาะ
ครับ
บ่ให้ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับหมูของเฮานะครับ
บ่ได้เข้ามา
ย้อนหลังนี่ไปโดนแล้วบ่ครับมาหันมาเลี้ยงหมูนี่
อ๋อหันมาเลี้ยงหมูกำลังหันมาเลี้ยง
ประมาณปีกว่าเนาะ
สะสมไปปีกว่าๆแล้วครับกำลัง
ปี ครับ
เริ่มต้นปีกว่าๆครับ
ครับเริ่มต้นได้ปีกว่าๆอยู่ในฟาร์มเฮานี่เลี้ยงเป็นแบบใดแหน่ครับ
อ๋ออยู่ในฟาร์มเฮาเนี่ย
ครับ
ก็คือ ไปซื้อแม่พันธุ์มาครับ
อืม
ซื้อแม่พันธุ์มา ตอนแรกนั่นคือเอาลูกของเพิ่นมาเลี้ยง
ครับ
แล้ว มันได้กำไรหน่อยครับ
อืม
เอาลูกเลี้ยงเพราะว่าคันช่วงหมูมีราคามันก็สิพอได้คันช่วงหมู บ่มีราคากันคือคู่มื้อนี่มันก็พอได้อยู่ครับ
ครับ
ครับ แล้วก็เฮาก็เอาแม่พันธุ์มาเลี้ยง ทำคลอดทำหยังเองออกมาเอาลูกมันขุน
อืม
ครับ คันถ้าลูกมันได้หลายๆเฮาขุนบ่ไหวเฮาก็ ขายครับ
อื
เฮาก็ขายลูก
ม ครับ
นำครับ
ครับ คือ
เพราะว่าเอามาทำทุน
ครับ
เพื่อแบ่งปันอาหาร
สมมุติว่าลูกมันหลายจังซี่เนาะครับเฮาก็ขายลูกมันไปก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาเงินมาหมุนตัวเฮาขุนนี่
ครับ
ครับตัวนั้นคือ ความคิดของคุณพ่อเจนนะครับนี่นะครับคอกเพิ่นนะครับนี่คือ
ครับ
หมูกำลังคลอดเนาะตัวนี้ได้จักมื้อครับพ่อ
นี่ได้20 มื้อแล้วครับ
ได้20มื้อนะครับนี่คือหมู20มื้อแม่นี่ได้จักโตเนาะ
นี่ลูกแรกครับลูกแรกนี่ได้8 โตครับ
อ๋อได้8โต
ครับ
นะครับ นี่ก็คือ พวกแม่พันธุ์เนาะ
พวกแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ของเฮาตอนนี้มีจักโตครับแม่พันธุ์
ลูกแรกแม่พันธุ์มีอยู่4ครับ
มีอยู่4นะครับตอนนี้คือ
แม่พันธุ์มีอยู่ 4 ตัว ครับ
นี่คือ นี่คือแม่พันธุ์เนาะ
ครับนี่เพิ่งออกไปที่ผ่านมานั่นได้17 ตัวครับ
อ๋อมันนะครับแม่นี่ได้ถึง17โตนะครับ
ครับ ครับแม่นั่นก็ได้17 ตัว
แม่นั่นก็ 17นะครับ
ก็ ครับ กำลังออกมาได้2 3 3รุ่นแล้วครับ กำลังออกมาได้3รุ่นรุ่นละ15
อืม
ตัวรุ่นละ16รุ่นละ17ครับ
อืม บ้านนี้
ครับ
ระหว่างแม่พันธุ์กับหมูขุนนี่เราเลี้ยงแบบใดครับต่างกันบ่
มันก็ต่างกันเรื่องให้อาหารครับ
อืม
ต่างกันเรื่องให้อาหาร อันแม่พันธุ์เนี่ยเขาก็อาหารผสมเนาะครับเนาะ
ผสมนี่คือ คือเป็น
เฮา ซื้อวัตถุเข้ามาซื้อวัตถุดิบเข้ามาครับ
อ๋อ ครับ
มาผสม วัตถุดิบเฮาก็คือห้ำนี่แหละครับเป็นต้น
อืม
ห้ำเป็นต้นแล้วก็ซื้อของที่ตลาดล่ะครับมาผสม
อืม
ครับ
คือห้ามผสมกับหัวอาหารนี่ล่ะเนาะเป็นสูตรของทางฟาร์มเพิ่นนะครับ
ครับ เป็นสูตรของทางฟาร์ม
ครับบัดนี้ มองที่เราให้น้ำนี่มันประมาณจักเซนครับระหว่างสูงจากพื้นนี่เนาะ
อ๋อสูงจากพื้นเนี่ย
ครับ
สูงจากพื้นเนี่ย คือว่าเฮาเฮ็ดร่องไว้20เซนครับเพื่อนั่นเพื่อนี่ขึ้นมาก็มันก็สิเหลืออยู่16
อืม
17เซนนี่แหละครับ
ครับตัวนี้คือรังอาหารเนาะ
ครับครับ
รังอาหารนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ประมาณ20เซนนะครับ นี่เป็นโซนบล็อกบัดนี้ตัวนอนอยู่สุดท้ายนั่นเป็น
เป็นพอพันธุ์ครับพอพันธุ์
อ๋อเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ครับอยู่ฟาร์มเราใช้แบบใดใช้ทับโตหรือว่าใช้ผสมเอง
ใส่ผสมเองครับ
คือเรารีดน้ำเชื้อเนาะ
รีดน้ำเชื้อออกมา และผสม
อืม ครับเป็นหยังเราจั่งได้มาใช้วิธี ผสมเองนี่ครับ
ครับ
คิดว่า
เรื่องนี้คือว่าทางผู้เขาเลี้ยงมาก่อนเขาแนะนำมาแบบนี้ครับเขาก็ ว่าคือการอันทับเองเนี่ยให้โตนมาทับเนี่ย มันแข็งแรงความแข็งแรงของ หมูเนี่ยมันบ่เพียงพอ
อื
ต่อการทับ
ม อืม อาจจะมีปัญหาเรื่อง
ครับเรื่องขาเรื่อง
หมู อ๋อเรื่อง
สุขภาพต่างๆนั่นแหละครับของหมูครับเพราะว่าบางที่หมูเถิกมันก็สิใหญ่เกินไปบางที่หมูเถิกก็สิ
อ๋อเรื่อง
น้อยเกินไป
อืม เราก็
กับแม่พันธุ์ที่มันตัวใหญ่กว่าครับ
ครับ
มันก็เลยมีปัญหา
อ๋อนะครับคือเพิ่นเลือกใช้วิธีนี้ก็คือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อหมูแม่พันธุ์ขาหักขาแพงนะครับเพิ่นก็ป้องกันไว้นะ
ครับ เพราะว่าก็ศึกษานำผู้เขาเลี้ยงมาก่อน
อืม
ครับความรู้
ครับ แรกๆเลยนี่เราลงทุนเบิดจักบาทครับป๋า
อ๋อลงทุนก็ลงสะสมมาเรื่อยๆเนาะ
ครับโรงเรือนนี่ประมาณจักบาทเนาะ
ลงเรือนเนี่ย หมดประมาณ60,000กว่าบาทครับ
อืมลง
ลงเรือน
โรงเรือนเพิ่น60,000กว่าบาทนะครับ
ครับ ลงเรือน60,000กว่าบาทมันมีการถมทีถมหยังนำ
บัดนี้ก็ อ๋อรวมถมที่ถมหยังนำ
ครับ
นะครับโรงเรือนเพิ่นใช้งบเบิด60,000กว่าบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้เริ่มแรกเราเอาหมูเข้ามาจักโตครับ
เริ่มแรกเข้าหมูเขามาแม่พันธุ์เขามา4 โตวครับ
อืม เริ่มแรกเพิ่นก็
4 โตวเนี่ยตัวละหมื่นก็มีตัวละ13,000ก็มีตัวละ15,000ก็มีครับ
อืม เริ่มแรกนะครับเพิ่นเลี้ยงแม่พันธุ์ก่อนนะครับ
เริ่มแรก ครับ
บัดนี้เรื่องหมูขุนนี่นะครับหมูขุนนี่เราเลี้ยงจั่งใดครับ
เรื่องหมูขุนเนี่ยเฮา เลี้ยงอาหารช่วงคู่มื้อเนี่ย ยังมีการลงทุนแบบอาหารตลาดครับ
อืม
อาหารตลาดอยู่
นี่บ่ครับพวกนี้บ่ครับคือหมูขุนครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คือหมูขุนหมูขุนขุนนี่สองบล็อกบ่นี่ครับหรือว่าสาม
หมูขุนนี่3บล็อก4บล็อกเลยครับ
อ๋อสี่บล็อกนะครับ
ตัวเล็กเป็น4บล็อก ครับ
นี่นะครับ
นี่แหละครับ
นี่คือ หมูขุนเพิ่นตัวนี้ได้จักเดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้ได้2 เดือนล่ะครับได้2 เดือนครับ
2 เดือน อีก2เดือนก็จับเนาะ
อีกเดือนกว่าก็จับแล้วครับ
อ๋ออีกเดือนกว่าเพิ่นก็จับนะครับ ตัวนี้ เลี้ยงยากบ่ครับ
เลี้ยงก็บ่ยากให้อาหารตาม กฎกำหนดตามเวลาครับ
อืม ตาม
คือว่าให้มันกินไป
ครับ ตามเวลานี่คือเช้าเที่ยงแลงจั่งซี้บ่ครับ
ครับเช้าเที่ยงแลง
เช้าเที่ยงแลง อาหารนี่เน้นเป็นอาหารข้นอย่างเดียวเลยหรือว่าผสมรำนำบ่
ครับ อาหารเม็ดครับอาหารเม็ดอย่างเดียวเพราะว่าคันถ้าให้หลายเนี่ยมันสิเฮ็ดให้
อะ
ห้างหรือว่าหม้องใส่อาหารเนี่ยมันแสะมันเป็นน้ำเป็นน้ำแล้วมันสิมีกลิ่นครับบัดเวลามันมีกลิ่นแล้วหมูสิบ่อยากหมูสิบ่กิน
อืม อืม อืม
นะครับ
ก็เลยบ่ได้ให้หลาย
ก็เลยบ่ได้ให้หลายให้แค่กำหนดตามเวลาให้แค่กินหมด
อืม
กินหมดแล้วค่อยให้ใหม่
ให้กินเบิดแล้วจั่งให้ใหม่นะครับเพิ่นว่า
ครับ
ครับพ่อเจนผมสังเกตว่าอันคอกเรานี่มันสิเฮ็ดเป็นร่องลงไปนะครับเพื่อประโยชน์หยังครับ
อ๋อเป็นร่องเนี่ย
แม่นครับ
ปกติมันสิขังน้ำได้เวลาหน้าร้อนครับ
อ๋อ
คอกเนี่ย ที่เป็นบ่อ ทั้งท้ายๆอะ
เนี่ยนะครับเป็นบ่อทางท้ายๆนะครับ
ครับ เวลาหน้าร้อนเราสิขังน้ำได้
อ๋อ
ให้หมูได้ลงไปเล่นน้ำครับ
อ๋อจริงๆแล้วคือบ่อหม้องหั้นมันขังน้ำได้
ครับ
ไว้ให้หมูเล่นน้ำว่าง่ายๆ
ครับ ครับ
อ๋อนี่นะครับเป็นความคิดที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือตัวนั้นแต่ว่ามันก็เป็นก๊อกเปิดออกไปเลยเนาะ
ครับก๊อกมันมีท่อน้ำทิ้งครับ
อ๋อ
ท่อน้ำทิ้ง บัดเวลาเราสิขังน้ำมันก็ปิดท่อน้ำทิ้ง
อ๋อ
แล้วเราก็ขังน้ำไว้เพราะมันเป็นบ่ออยู่ครับ
ครับ
เป็นบ่อเวลาหน้าร้อนฝนก็สิได้ เขาปล่อยน้ำไปขังปล่อยน้ำไปขังหมูก็สิได้เล่นครับ
อืม หมูมันเล่นน้ำ
ครับ
หมูมันมักเล่นน้ำนะครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นความคิดที่ดีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคือบ่อหม้องหั้นเพิ่นล้างทำความสะอาดโดยที่ว่าบ่ต้องอันนี้นะครับเพิ่นไปเปิด ก๊อกน้ำนะครับมันก็ไหล พวกเพราะว่าหมูนี่มันมักขี้ใส่ที่ชื้นนะครับมันก็สิไปขี้อยู่หม้องหั้นเราก็ล้างทำความสะอาดง่ายนะครับตัวนั้น ตัวนี้ก็จักเดือนครับพ่อ
ตัวนี้ก็2 เดือนนี่ครับ2 เดือน
2 เดือนคือกันนะครับตัวนี้พันธุ์หยังเนาะมันคือออกสีแดงๆนำแหน่
ตัวนี้พันธุ์ผสมหลอกครับพันธุ์ผสมหลอก
อ๋อพันธุ์ผสมหลอก
ของลาดเพิ่นมาผสมหลอกเพิ่นก็เลยมันก็เลยออกมาเป็นสีนี่
ครับแต่ว่ากับหมูอันรุ่นเฮาเบิ่งว่างหั้นมันคนละสายพันธุ์บ่ครับ
มันคนละสายพันธุ์กันครับตัวนั้นมันลาดครับ
ตัวนั้นมันพันธุ์หยังเกาะ มันลาดตัวนี้มันหลอก
ครับ
อืมสองพันธุ์นี่ตัวใดเลี้ยงง่ายปะ
มันก็พอๆกันนั่นแหละครับ
พอๆกัน
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งคอกนั้นนะครับ ตามเพิ่นมาเบิ่งนะครับ อ๋อนี่นะครับสังเกตเบิ่งนะครับหม้
นี่หมู ครับ
องนี้เพิ่นสิมีไฟส่องให้มันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่กำลังเอาออกจากแม่มาได้2 มื้อแล้ว
อ๋อกำลังหย่านมเนาะ
ครับ
หย่านมได้สองมื้อเอาออกจากแม่ได้สองมื้อนะครับ ตัวนี้ จักโตกว่าครับนี่
15 ตัวครับ
โอ้15โตนะครับ
ข้อนี่
คอกนี่ เป็นหมูอันนี้ใหม่เพิ่นนะครับหมูเพิ่นแยกมาใหม่นะครับ นี่คือ เป็นหยังจั่งได้เปิดไฟพ่อ
อ๋อที่มันความชื้นฝนตก
อืม
มันจะเกิดความชื้นเฮ็ดให้หมูบ่สำบายเฮ็ดให้หมูถ่าย
อืม อ๋อ
ครับก็เลยเปิดไฟไว้เพื่อให้มันอบอุ่น
อ๋อเปิดไฟไว้เพื่อให้มันอบอุ่นนะครับตัวนี้คือ
ครับ เพื่อรักษาสุขภาพของหมู
เราสังเกตเบิ่งมันก็สิมานอนหม้องมันมีแสงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มีแสงหม้องมันมีแสงนะครับ ตัวนี้ มันก็นอนหม้อง ตัวนี้ได้จักมื้อครับเราจั่งได้เอาออกมาไว้นี่ครับ
อ๋อได้ เอาออกมา28มื้อเขาก็เอาออกมาแล้วครับ
อ๋อ
28มื้อเขาก็เอาออกมานี่เอาออกมาได้2-3มื้อนี่ครับ
อืม เอาออกมาได้2-3มื้อนะครับบัดนี้ก็นับไปอีกจักมื้อครับจั่งสิได้จับรุ่นน้อยนี่
นับไปอีกเขาก็นับไปอีก3เดือนก็ขายครับ
3 เดือนขาย
ครับ
ขายนี่น้ำหนักมันสิอยู่ประมาณจักกิโลครับ
น้ำหนักก็อยู่ประมาณ100โล
100 โล
100 โล90โล
90โล100โลนะครับเพิ่นก็เริ่มจับนะครับ
ครับ
นี่คือ นี่บ่ครับตัวผู้ของเรา
ครับนี่พอพันธุ์
อ๋อพ่อพันธุ์นะครับ
นี่พอพันธุ์
อันนี้คือหม้องพ่อพันธุ์นะครับ ล็อกนี่แหละครับนี่
นี่แม่พันธุ์ที่เอามาใหม่
อ๋อ
แม่พันธุ์เอามาใหม่
แม่พันธุ์เพิ่นนะครับ
ครับ อันนี้แล่นเพิ่นว่า
แม่ อ๋อพันธุ์แล่นเลือดร้อยนะครับ
เลือดลอยเพิ่น ครับ
เพิ่นเอา
เลือดลอยกำลังมาเริ่มต้นใหม่ อันนี้
อืม อืกำลังเอามาเริ่มต้นใหม่นะครับ
ครับ
บอกราคาได้บ่ครับแบบนี้ราคาจักบาทเนาะ
อ๋ออันราคาที่เอามาแต่มันน้อยๆเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวละ5,000ครับแต่น้ำน้อยๆเลย
อืม แต่น้อยๆเลย
ครับแยกแม่มา 5,000
แยกแม่มา5,000 นะครับ นะครับเพิ่นว่า
ครับสามตัวเนี่ย15,000
35,000
ครับ
อ่าคุณพ่อครับอันเวลาเราเลี้ยงหมูจั่งซี้นั่นเราประสบปัญหาเรื่องหยังบ่ครับมีบ่มีปัญหาบ่
เรื่องก็บ่ค่อยเจอปานใดหรอกครับปัญหาคือตอนหน้าฝนฝนมันสิตกคันคอกเฮาบ่ดีคือว่าเราเฮาบ่ดีนี่ มันสิเฮ็ดให้ฝนสาดอายฝนเข้ามาหาหมูน้อย
อืม
สิเฮ็ดให้หมูน้อยมีอาการผิดปกติครับ
ครับ
ครับ หมูน้อยมันสิเจ็บป่วยได้คือการท้องร่วงครับ
อืม
อาการมันสิท้องร่วง
อาการสิขี้ไหล
ครับ
บัดเราแก้ปัญหาจั่งใดครับ
แก้ปัญหาก็คือ เฮาเอาต้นกล้วยนะครับมาสับ
ครับ
ให้มันกินครับ
อืม
การแก้ปัญหาของการท้องร่วง
สมมุติว่าหมูท้องร่วงเนาะ
ครับ
อยู่ฟาร์ม อยู่ฟาร์มพ่อเจนนี่เพิ่นสับต้นกล้วยให้มันกินนะครับ
ครับ
แก้ปัญหาท้องร่วงนะครับ
หรือว่ากล้วยน้ำว้าเฮานี่
ครับ
ที่เป็นลูกที่แก่ๆแน่จักหน่อยก็เอามาสับ สมอาหารให้กินครับ
อืม ครับผสมอาหารให้กินตัวนั้นก็คือแก้วิธีปัญหาท้องร่วงได้คือกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ เพิ่มความอบอุ่นบ่
เพิ่มความอบอุ่นก็คือ ติดไฟนะครับคือใส่ไฟให้มัน
อ๋อ ใส่ไฟให้มัน
ครับ
นะครับช่วงหน้าฝนเนาะ
ปกติเขาสิมีที่อบครับ นี่ก็คือการใส่ไฟ
อืม
ความอบอุ่น
เพิ่มความอบอุ่นให้กับมันนะครับบัดนี้เรามีปัญหาบ่เรื่องเรามาเลี้ยงในทุ่งไร่ทุ่งนาเรื่องยุงเรื่องแมลงจั่งซี้ครับ
ครับ อ๋อเรื่องยุ่งเนี่ย เรื่องยุ่งนี่ครับ มีแล้วครับเรื่องยุ่งเขาก็หยิบผ้ามุ้งครับ
อืม
หยิบผ้ามุ้งรอบ
มีผ้ามุ้งล้อมรอบเลย
ครับเพื่อกันยุ่งครับ
อยู่นี่เพื่อกันยุงนะครับ
ครับ
เพราะว่าอยู่ฟาร์มคุณพ่อเจนนะครับคือเพิ่นผมมาสังเกตเบิ่งนะครับเพิ่นหยิบตะข่ายนี่ล้อมรอบเบิดนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในนี่บ่มีแมลงเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นว่าแต่ยุงนะครับแมลงตัวหนึ่งก็บ่มีเลยนะครับเฮ็ดให้นอกจากกันยุงเนาะแมลงวันพวกนำเชื้อโรคมาก็บ่มีคือกันนะครับตัวนี้คือข้อดีในการหยิบมุ้งนะครับในการ
พวกแมลงวันนี่บ่มีเลย
หยิบมุ้งล้อมรอบคอกบัดนี้เรื่องรายได้เป็นจั่งใดครับในการเลี้ยงหมู
เรื่องรายได้มันขึ้นอยู่กับการราคาตลาดครับ
อืม
ตัวนี้
แต่ก็เป็นที่น่าพอใจบ่
ครับคือปีนี้ก็เป็นที่น่าพอใจผม
เป็นที่น่าพอใจ
ก็คือปีนี้คือปี63นี่ครับ
อืม
คือปี63นี่ก็เป็นที่น่าพอใจคืออยู่ได้ว่าง่าย
เว้าง่ายๆคืออยู่ได้
ครับ
สำหรับคนเลี้ยงหมูเนาะ
ครับ สำหรับคนเลี้ยงหมู
บัดนี้พ่อสิฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีความคิดแนวคิดคิดว่าอยากเฮ็ดอยากลองนี่ ให้มีแนวคิดจั่งใดบ่สำหรับพ่อแม่พี่น้องรุ่น
คันถ้าเฮาอยากเฮ็ดอยากลองก็ทดลองมึงครับจากหน่อยไปหาหลายเนาะครับเนาะ
อ๋อคุณพ่อเพิ่นแนะนำแบบนั้นนะครับ
ครับ จากหน่อยไปหาหลายเฮาลองทดลองเบิ่งที่แรก ถ้าเฮาบ่ทันมีแม่พันธุ์ก็ไปซื้อลูกหมูนำหมู่เพิ่น
อืม
นำหม่องเพิ่นที่เพาะขายครับ
ครับ
มาเลี้ยงมันก่อน
อืม
ว่าเลี้ยงแล้วครบกำหนดเวลาเดือนของมันปีของมันแล้วเฮาขายออกเฮาสิมีกำไรเท่าใดครับ
อื
แล้วเฮาก็คิดไปตามนั้น
ม ครับ
เฮาใส่จ่ายหัวอาหารไปเมื่อหลายปานใดแล้วก็
อืม
หมูเฮาตัวใหญ่ได้น้ำหนักเท่าใดขายได้กำไรจักบาทครับแบบนี้เฮามาคิดแบบนี้
ครับ
แล้วต่อไป คันถ้าส่วนนั้นมันได้หน่อยเฮาก็ไปหาแม่พันธุ์มาคือผมไปหาแม่พันธุ์มา
อืมครับ
หาแม่พันธุ์มาเลี้ยงเอาเองครับมา
ครับ
เอาน้ำเชื้อมาผสม ทำคลอดเอง ครับ
อืม
มันก็สิกระตุ้นเรื่อง ค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกเพราะว่าไปซื้อลูกหมูเขาเนี่ย
อืม
มันสิราคาแพงครับ
ครับ
คันไปซื้อลูกหมูเนี่ยอย่างหน่อยมันก็ 1,600 1,700ครับ
อืม
ไปซื้อลูกหมู
ครับ
เพราะฉะนั้น เฮาก็ พอมีทุนเฮาก็ไปเอาแม่พันธุ์มาไว้ ผสมน้ำเชื้อครับ
นี่นะครับคุณพ่อเพิ่นแนะนำว่าคันมือใหม่นะครับอยากให้ซื้อลูกหมูเขามาลองขุนเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเฮาสิเลี้ยงเป็นจั่งใดได้กำไรหรือขาดทุนมากบ่นะครับ บัดนี้คันมากแล้วนะครับคันมีทุนแหน่ให้ซื้อหมูแม่พันธุ์มาไว้นะครับ มาไว้ถ้าคลอดเองเพราะว่าลดปัญหา การซื้อลูกหมูมาขุนนะครับคือเฮามีลูกหมูเองเฮาบ่ต้องซื้อนะครับตัวนี้ก็คือความคิดของเพิ่นนะครับซื้อแม่พันธุ์เนี่ยอาจจะซื้อมาเทื่อละแม่ก่อนก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ซื้อพ่อพันธุ์อาจจะบ่มีอาจจะให้เขาว่ามาผสมเทียมให้
ครับ
อันคือ
คือว่าเขาไปซื้อน้ำเสือมาจากฟาร์มเขาครับ
ครับ ครับ
การซื้อแม่พันธุ์คันถ้าแม่พันธุ์นี่เขาจะมีหลายอย่างครับ
ครับ
แม่พันธุ์สีดีๆแล้วก็ราคาแพงขึ้น
อืม
แม่พันธุ์ราคาพอเฮาเลี้ยงได้เฮาก็เอาซ้ำพอเลี้ยงได้ก่อนครับ
อืม
ต่อไปเฮาสะสมขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ก่อนผมก็เอามาสองแม่ครับ แบบแม่ซาบ้านธรรมดาครับ
ครับ
เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆไปเอาขอกใหญ่เพิ่นมาครับ
ครับ ไปหาเอาเลือดร้อยเลือดหยังมาเพิ่มเติมอีกเนาะ
ครับครับเอามาเรื่อยๆ
นะครับ ครับ
ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อเจนสุขเกษมสิงห์ซอมนะครับมาออกคลิปให้พ่อแม่พี่น้องนะครับหวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สมมุติว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากมาเบิ่งฟาร์มมาหยังมาได้บ่ครับเนี่ย
อ้าวครับแล้วแต่สะดวกครับมาได้ครับช่วงนี้
แล้วแต่ ฟาร์มนี่ตั้งอยู่ไสครับ
เพราะว่า ฟาร์มก็คือตั้ง ออกจากบ้านหัวเรามาครับทางเส้นทางไปบ้านประคอ
อืม
มาก็ถึงทางแยกลองเข้ครับ
ครับ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ3เสาไฟฟ้าครับ
อืมครับคัน
ก็
ครับคันมาบ่ถูกมาบ่ถูกนี่มีเบอร์มีหยังให้เพิ่นติดต่อบ่
อ๋อคันที่สิมาก็มี หรือสิโทรมาเล่นมาคุยนำก็ได้ครับ
ครับครับ
062ครับ813 2268ครับ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อเจนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้เห็นว่าคุณพ่อเจนนะครับเพิ่นก็มีการจัดการฟาร์มเพิ่นอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็มีการ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ซื้อแม่พันธุ์นะครับมาเพาะลูกเองนะครับเพื่อสิประหยัดต้นทุนในการ ซื้อลูกหมูเขามาขุนนะครับเพราะว่าอยู่ฟาร์มนี่เพิ่นเฮ็ดสองระบบนะครับคือ เพาะลูกหมูเองนะครับแล้วก็ขุนเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของฟาร์มนี่นะครับก็คือเพิ่นมีการหยิบมุ้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับล้อมรอบฟาร์มนะครับเพื่อ กันยุงนะครับกันแมลงนะครับแมลงวันนี่บ่มีเลยนะครับฟาร์มเพิ่นนี่สะอาดแห้งนะครับแล้วก็ น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับสำหรับฟาร์มน้อยๆแบบนี้นะครับก็สามารถ เพิ่นก็มีสามารถ มีการจัดการที่ดีได้นะครับผู้ใดสนใจนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งมาถามเพิ่นได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบารุสิเกตนะครับก็ขอจบคลิปแล้วก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ